คลิปนี้เรามาดูที่มาที่ไปของเงินบ้างนะครับ ในตลาดนี้ตั้งแต่เงินเราเงินธนาคาร เงินเราไปไหนในการเทรด แล้วมันวนกลับมายังไง แล้วมันไปหาคนอื่นยังไง แล้วเงินในตลาดมันวนกันยังไงนะครับ เราได้เงินจากไหนนะครับ บางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ว่าเฮ้ยเราเทรด forex เราได้เงินจากไหน มันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า มันเป็นการแบบอะไรอะกินหัวคิวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าได้เงินมาจากไหน มีที่มาที่ไปของเงินหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเลยเอาจำเมื่อกี้ได้ไหมที่เราเป็นใครในตลาดของคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็คือเรื่องของผู้เล่นในตลาดใช่ไหมว่า traders เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ เราเป็น retail trader ถูกไหมตรงนี้พูดถึงอันนี้เงินเรานะครับเงินเราตรงนี้ก็คือเราเนี่ยก็มีเงินอยู่ใช่ไหมเราก็จะเอาไปหาแบบต่อยอดทำกำไรหรือว่าเอามาเก็งกำไรในตลาด เช่นเอามาเทรด forex ใช่ไหมครับ ทีนี้ตลาดเนี่ยนะครับ ตลาดอ้าววงเล็กไป <laughs> ตลาดเนี่ยมันก็จะมีเงินกองใหญ่อยู่ถูกไหมครับ มันก็จะมีเงินกองใหญ่วางอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราเนี่ยจะไปหาตลาดเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้ เพราะว่าการจะซื้ออย่างเช่นในตลาด forex เนี่ยมันเป็นตลาดที่ใหญ่มากใช่ไหม แล้วเราจะเข้าไปซื้อขายเนี่ยแน่นอนว่าเงินทุนเราอ่ะบางคนอาจจะมี100เหรียญหรือ 1,000 เหรียญ ซึ่งมันไม่พอต่อการจะซื้อแบบ1 unit หรืออะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำซึ่งมันก็จะมีแบบขั้นต่ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างเช่น100,000หน่วย อย่างเช่น forex future นะจะเป็นแบบ100,000หน่วยเป็นต้น เราทำไม่ได้อ่ะ เราทำไงอ่ะ เราก็ต้องการ leverage ถูกไหมครับ เราก็ต้องมีเครื่องทุ่นแรงนั่นก็คือ เราก็จะมีตัวกลางถูกไหมครับ ก็คือ โบรกเกอร์เรียกว่าตัวกลางแล้วกันเนาะ ตัวกลางหรือว่าโบรกเกอร์นะครับโบรกเกอร์เนี่ยเงินเราใช่ไหมครับ เราเอาเงินบาทฝากเป็นเงินดอลลาร์แล้วก็เอาไปฝากที่โบรกเกอร์นะครับ หรือว่าบางธนาคารเนี่ยเขาก็รับแลกเปลี่ยนเหมือนกันใช่ไหมครับจำได้ไหมว่าการเทรดมันไม่ใช่แค่การแบบที่เรามากด buy กด sell หน้าจอนะ มันหมายถึงการที่เราเอาเงินไปแลกที่ธนาคารด้วย แต่มันก็จะเป็นวิธีแบบ physical ถูกไหมครับ แต่เราทำแบบวิธีดิจิตอลเพราะว่ามันสะดวกสบายมากขึ้นนะครับเราก็ไม่ต้องเอาเงินบาทไปแลกเป็นเงินดอลลาร์แล้วมาเก็บไว้แล้วรอดอลลาร์ขึ้นแล้วเอาเงินดอลลาร์กลับไปขายที่แบงก์แล้วก็เอาเงินบาทกลับมา เราทำผ่านหน้าจอได้เลย แล้วก็ทำในลักษณะของ future ได้ด้วยนะครับทีนี้เราเนี่ยฝากเงินนะครับอาจจะพูดถึง cash ที่มัน flow ของเงินก่อน เราเนี่ยฝากเงินเข้าไปที่ตัวกลางโบรกเกอร์ใช่ไหมครับ ก็คือบางทีอาจจะเป็นสถาบันการเงินหรือว่าอะไรพวกนี้ด้วย พวกผู้ให้บริการต่างๆนะครับ เราเอาเงินเข้าไปใส่ในโบรกเกอร์ เงินเราอยู่ที่โบรกเกอร์นะครับ เสร็จปุ๊บ เราอ่ะยังมีเขาเรียกว่า control ใช่ไหมครับเราก็มีจะ control ได้นะครับว่าเราอ่ะจะ manage เงินตรงนี้ยังไง แต่โบรกเกอร์เนี่ยเขาก็เป็นตัวกลางที่ให้เราเนี่ยเชื่อมต่อกับตลาดได้นั่นเองนะครับ เชื่อมต่อกับตลาดก็คือเราสามารถที่จะไปซื้อขายกับคนในตลาดได้ โดยที่ เข้าผ่านเซิร์ฟเวอร์ของโบรกเกอร์ต่างๆ เพื่อให้เรากดจากหน้าจอของจากที่บ้านเราได้นะครับ พอเข้าใจยังว่าเงินไปไหนนะครับ ทีนี้เงินเราเนี่ยพออยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่เข้าออเดอร์ซื้อขายเลย ถ้าเราไม่ buy ไม่ sell ไม่อะไรเลย เงินเราก็จะยังอยู่ที่ธนาคารหรืออยู่ที่โบรกเกอร์นะครับ หมายความว่าเราก็จะถอนเงินเมื่อไหร่ก็ได้ หรือว่าเราจะปล่อยทิ้งไว้ก็ได้ หรือถ้าเราฝากเงินบาทไปเป็นเงินดอลลาร์ในโบรกเกอร์ แล้วเงินดอลลาร์มัน แข็งค่า ขากลับที่เราถอนกลับมาเนี่ยหลังจากหักค่าธรรมเนียมแล้วอ่ะมันก็ได้กำไรด้วยถูกไหมครับ นั่นก็คือ อีกแบบหนึ่งนะครับมันก็สามารถที่จะคือมูลค่ามันเพิ่มขึ้นนะเนาะทีนี้พูดถึงเรื่องของการเข้าออเดอร์นะครับ buy กับ sell มันก็จะมี 2 ฝั่งก็คือซื้อนะครับกับขายนั่นเองนะครับในฟิวเจอร์จะเป็นซื้อกับขายเนาะหรือว่า TFEX อะไรพวกนี้ แต่ว่าพวก spot ตลาด spot เนี่ยอย่างเช่นพวกหุ้นสต็อกอะไรเงี้ยเราจะต้องซื้อตอนถูกไปขายตอนแพงถูกไหมครับ ซึ่งอันนี้เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะ short ด้วยนะในตลาดที่เป็นขาลงนะครับ เราก็จะสามารถทำกำไรได้ทั้ง 2 ฝั่งเลย ไม่ว่าตลาดจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงถูกไหมครับ ทีนี้เมื่อเราเข้าออเดอร์ buy นะครับ เราเข้าออเดอร์ buy อ่ะ ถ้าเรา ถูกทางนะครับ ถ้าเราถูกทางหมายความว่าเราก็จะได้เงินใช่ไหมครับ อย่างเช่นได้เงิน 50 เหรียญ ได้เงิน 50 เหรียญเนี้ยมันมาจากไหน มันก็มาจากคนที่เข้าออเดอร์ฝั่ง sell แต่กราฟมันขึ้นถูกไหมครับ เรา buy เนี่ยกราฟมันขึ้นถูกไหม คนฝั่ง sell เนี่ยเขาก็จะเสีย 50 เหรียญเนี้ย มาให้เราถูกไหมครับ แต่ถ้าเราเทรด buy แล้วราคามันลง มันผิดทางอ่ะ เราซื้อขึ้น เรากะว่ามูลค่ามันจะเพิ่มขึ้น เออตัวเนี้ยราคามันจะขึ้น แต่มันดันลงใช่ไหมครับ เราขาดทุนอยู่เท่าไหร่แล้ว 50 เหรียญนะครับ 50 เหรียญเนี้ยเราก็จะไปจ่ายให้กับคนที่เขาเข้าออเดอร์ฝั่งตรงข้ามเรา และปิดออเดอร์ในวินาที หรือว่าในช่วงเสี้ยววินาทีเดียวกันนะครับ แบบนี้เป็นต้น ส่วนฝั่ง sell นะครับ ถ้าเรา sell แล้วราคามันลง ราคามันลงเราอาจจะบวกมา 100 เหรียญใช่ไหมครับ เช่นเรากด sell ทองไป นะครับ มันก็จะไปจับคู่กับคนที่ เขา buy แล้วราคามันลงใช่ไหมครับ เขาก็จะเสียเงินมาให้เรา100เหรียญ อาจจะไม่ได้มาจากคนเดียวก็ได้นะ อาจจะมาจากหลาย ๆ คนนะครับ แต่ถ้าเรา sell แล้วราคามัน ขึ้น ก็แสดงว่าเราผิดทางใช่ไหมครับ เรากะว่าเก็งกำไรว่ามูลค่ามันต้องลงแน่ ๆ เลย เราเลยเข้าคำสั่งขายสัญญาใช่ไหมครับ เข้าคำสั่งขาย ขายไว้ แต่ราคาดันขึ้นขึ้นขึ้น อ้าว ตายแล้วขาดทุนนะครับ คนที่เขา buy เขาถูกทางใช่ไหมครับ เขาก็จะได้เงินจากเราไปนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ อันนี้พอเข้าใจที่มาของที่ไปของเงินในตลาดแล้วนะ ทีนี้ตอบคำถามได้แล้วใช่ไหมครับว่าเงินเราเข้ามาในตลาดแล้วไปไหน ยังไม่ไปไหนจนกว่าเราจะกดเข้าออเดอร์ถูกไหมครับ ถ้าเราเข้าออเดอร์เข้าคำสั่งปุ๊บ แล้วเมื่อไหร่ที่ มีการปิดคำสั่งซื้อขายก็คือปิดออเดอร์แล้ว เราก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเงินเราจะไปไหน หรือเงินเรามาจากไหนนะครับ ก็คือไปหาผู้เล่นคนอื่น หรือมาจากผู้เล่นคนอื่นนะครับ ซึ่งผู้เล่นคนอื่นก็รวมถึงทุกคนที่อยู่ในตลาดเลยที่มีการเข้าคำสั่งซื้อขาย ทีนี้เราหนึ่งคนที่มีเราเทรดถูกไหมครับ คนทั่วโลกมีคนเทรดกี่คน <laughs> นับไม่ได้ถูกไหมครับ เป็น uncountable noun ก็คือมีคนกด buy กด sell ทุกเสี้ยววินาทีบนโลกใบนี้เลยนะครับ นี่แหละมันเลยเกิดสภาพคล่องขึ้น มันเลยมีการจับคู่ออเดอร์กันอยู่ตลอดเวลาทุกเสี้ยววินาทีที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เกิดการซื้อขายแบบไม่หยุดเลยนะครับ ถึงแม้ว่าโบรกเกอร์อาจจะมีวันหยุดพักเสาร์อาทิตย์บ้าง ก็คือหยุดพักเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นกราฟมันนิ่งไป แต่จริงๆแล้วอ่ะ การแลกเปลี่ยนเงินตรามันก็เกิดขึ้นทุกวันทุกเวลาอยู่แล้วถูกไหมครับ วันจันทร์เปิดมาตลาดเปิดมาเราก็จะเห็นว่าบางทีก็เกิด gap บ้างหรืออะไรบ้างใช่ไหมครับ เพราะว่าอาจจะเป็นการแบบ มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นอย่างเช่นการเลือกตั้งหรืออะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะทำให้เกิดแบบความผันผวนเข้ามา แล้วก็ วันที่เปิดวันจันทร์มาอย่างเงี้ยมันมีช่องว่างระหว่างราคา ซึ่งอาจจะแบบไม่ได้มีใครซื้อขายในราคาช่วงหนึ่งมันเลยทำให้เกิด gap หรือว่าช่องว่างราคาเปิดตลาดวันจันทร์มาราคากระโดดไปอีกราคาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เช่นปิดวันศุกร์เนี่ย5บาท เปิด5ดอลเปิดมาวันจันทร์กระโดดมาเริ่มซื้อขายที่10ดอลอะไรเงี้ยนะครับ เป็นต้นเนาะ โอเคนะ คลิปนี้ก็ให้เข้าใจที่มาที่ไปของเงิน เพื่อเราจะได้ไม่สงสัยแล้วก็ไม่เกิดความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ doubt อะไรเงี้ย <laughs> ความแคลงใจหรือเปล่าใช่ป่ะแปลว่าอะไร ที่เรารู้สึกแบบว่า เอ๊ะ กังวลไม่แน่ใจว่าเงินเรามันไปไหน มันจะปลอดภัยหรือเปล่านะครับ ก็ต้องไปเลือกโบรกเกอร์กันอีกทีนะครับ ก็เลือกโบรกเกอร์ที่ค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็มีใบอนุญาต มีการควบคุมกำกับโดยหน่วยงานอะไรต่างๆนะครับ ก็จะทำให้เงินของเราเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นนะครับ แล้วก็เราอาจจะกระจายเงินไปในหลายๆงานหลายๆกิจการ หรือว่า หลายๆที่เก็บของเราก็ได้นะครับ แต่แนะนำว่าเอาโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือได้ติดอันดับในโลกเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เพราะว่าเขาก็คงไม่ยอมให้ตัวเองเจ๊งง่ายๆนะครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ